สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็มันไปใส่พี่น้องก็อยู่คือเก่า มื้อนี้เพราะว่าเอาเฟี้ยงขึ้นไว้แล้วก็ มาไม่เฮ็ดขอกเฟี้ยงให้ลุงก่อน นี่พี่น้องทางนี้เฮ็ดประตูเขาเฮ็ดขอกเฟี้ยงเฮ็ดหยังให้ นี่พี่น้องเขาก็ตีไว้ พอว่าตีบ่ได้มันอยู่ไกลถนนคนลัก นี่ เอาไว้คนลักไว้วันนี้ก็มื้อนี้ก็เลยว่าพากันมาเฮ็ดกันนะซั่นเด้ ว่างๆพี่น้อง คลิปที่ผ่านมากัน ลุงเฮ็ดไร่เฮ็ดนามื้อนี้ก็นี่ล่ะ พอมาเฮ็ด ขอกเฟี้ยงไว้กันจังซั่นนะครับบ่ยังอัดไว้ครับก็บ่ยังท่านนี่ก็ลุงกวางครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม ก่อนครับผม
นี่พี่น้อง ทางพุ่นก็ตามกับต่อครับผม
สวัสดีครับต้นเส้นสายครับผม
เป็นไงสิยังขอกยังอีกตามบัดนี่ถามพองกันนะ
เยอะขอกมา
เอา ติดตามเพิ่มกันนะลุงกวนเนาะ
ครับผม
กสิแล้วแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องหลังจากแอมขอกเฟี้ยงให้ลุงกวนแล้วก็ลุงกวนก็ไปซื้อมามีหยังแน่ท่านเนี่ย
นี่แค่หลังกับกระเพาะกับหน้ากาก
ไข่หลัง กระเพาะเนาะครูบาเนาะอันนี้เนาะ
ครับผม
อุ้ยอันนี้เขาไป แอมเราเฟี้ยงเพิ่น มาเราก็สิ
เป็นแบบเท่ๆ
ต้ม ครับ เบิ่งแน่ไข่หลังแม่ปูกินดิบๆได้บ่นี่เหรอ
ได้ครับขันผู้สิกินถ้าผมบ่กล้ากิน
เนาะ แม่น
เห็นผู้ให้ก็บ่กล้ากินเด้
<laughs> เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่ง เอ้าทางนี้ก็ ต่อกับต้มน้ำไว้กำลังอีฟดน้ำฟดแล้วเสียลงมาต่อเนาะ
ครับ
เอานี่พี่น้อง
ให้มันเดือดกันบ่ได้บ่
เอาให้มันเดือดก่อนก็ได้เอา
มันเดือดกันปวดท้อ
ติดตามครับผม หลังจากลุงกวนว่านั่นก็ต้มน้ำแล้วก็เสียน้ำเอาลงเนาะตามเนาะ
ครับผม
อันนี้เฮ็ดกินแซ่บๆป๊าดหมูจักตัวเนาะลุงกวนเอาไข่หลังหมูตัวหนึงมีจักไข่หลังเหรอ
<laughs> มีอยู่สองไข่ครับ
เด้ มีสองไข่เด้
ครับผม
โอ้เข้าใจหัวจักอยู่ตัวเลยไหมอันนี้เป็นกระเพาะพี่น้อง เอา
ครับ
รอมันสุกดีจังไปอยู่ไปกินกันพี่น้องบัดนี้
ไม่ได้กินบ่ได้เพราะสองอัน
พี่น้องเอานี่ก็เริ่มแล้วบัดนี้หั่นแซ่บๆยังก็ไข่หลังครับอัน
ไปลูก ครับกระเพาะครับ
กระเพาะหลังจากล้อม หัวเฟี้ยงดีๆบัดนี้ก็กินแซ่บๆแล้วลุงก่อนเนาะ
ครับมึงหยังดอกครับก็
อืม
เฮ็ดเราก็กินกินเราก็เฮ็ดอยู่เพราะปานนี้ล่ะครับอืม
เนี่ยพี่น้อง ก็มีบักไข่หลังกระเพาะตำบักหุ่ง
ลูกลูกชายว่ายังยังอีกพ่อบาทนี่พอได้ยังคือเขายังอยู่สิพาไปเบิ่งนั่นสิพาเฮ็ดอยู่ใหม่ก็เก็บไว้แล้วซั่นดอก ว่ามันนั่นจังไว้กันว่าซั่นดอก เฮ็ดบ่ได้แม่หัวหน้าฝนตกมามันเลย เป็นทะเลเทเทาเป็นดาวดิวพร้อมไหม
อืม
แต่ผมว่าปอกรนี่ป้าเฮ็ดหยังอีกครับ
มามาพี่น้องมา
แม่นแล้วพี่น้องบ้านนี่
ลวกกระเพาะว่าสิย่างกับว่านั่นลุงความละเอา
อันนี้ไม่ยังกับระ
นั่นอันนี้ไม่ยังก่อน
กับระเบิดติ
กับระเบิด โอ้ย
ตามก็ซอยที่เก็บพอเดี๋ยวนี้แม่
นี่ละเอาสลาจังสุด ยอดในวงการการนั่น
มันเขียวยำบ่หรอยำบ่ยำก็เตะหัวโกเนาะ
อย่าอย่าเลือดเลย
กวดบีห้องมีที่อยู่หั่นนะ
อืมกินกินเนี่ยนะ
บ่ครับ
โอ้ย
นี่ว่ากดเบียร์
มามาพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อยู่ไกลอยู่ไกลกะมาอยู่มากินน้ำกัน
นี่ครับมานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มากินกัน
มากินน้ำกันแล้วครับผม
มามาพี่น้องมาแม่นแล้วบัด อันนี้มัน หึ ที่
สด ตำบักหุ่งมีส่วนเดียวที่ก็บ่ส่วนอีก
ลูกว่าต้นละปีใหม่บ่ได้ดอกลูกว่ามันแจงดอกสดสองเดียวให้เลยซั่นดอก
บ่งง
เฮ็ดเมียๆก็กินแซ่บๆมันตัวสิเป็นยากหยัง
ตำบักหุ่งไม่ใหญ่นี่
แม่ใหญ่กินยามใดให้ยามนั้นต้น
นั่น ตัวแซ่บของเรา
แม่น
มามาเท่าไหร่
มา
มามาพี่น้องมา เอาลูกเกียวเบิ่งมามา
มากินน้ำกัน
ในผมบ่อ่อยเด้อครับ
บอกเราไปทางไหนบ่บอกเจ้าก็ได้ พี่น้องตามหาอยู่ดิ
แม่นบ่
เอฟ ซี ตามหาอยู่บอกเจ้ายังคือบอกของยังใจอยู่
ด้านกล้องไหม
พี่น้องก็บ่ต้องไปสนใจเด้อว่า บ่ต้องมาดราม่ามื้อนี้อ่าสาวเสื้อแดงก็บ่ได้ใส่เสื้อแดงแต่เป็นกางเกงแดงเอาพี่น้องมื้อนี้ แต่ก็เสื้อบ่แดงก็กางเกงแดงกางเกงบ่แดงก็เสื้อแดงครับพี่น้อง
บ่ค่ะแดงพอเป็นพอนุ่นสีแดงจ้ะ
จ้า
ถึกมาแพงเอาแดงดีกว่า
แม่นพ่อแต่อีพ่ออีบ้านก็สีแดงมีพอนุ่นแท้
แม่น อืมพี่น้องแฟนคลับก็ถามว่าสาวเสื้อแดงมีผัวไปบ่น่ะว่าบอกเพิ่นแน่ล่ะ มีไป
มีไป บอกด้วย
มีอยู่จ้ะมีอยู่มีแล้ว
อืมอยู่ไสล่ะ
มันตูมให้มันตูมล่ะ
โอ้เพิ่นมานำบ่มื้อนี้
ไก่บ่ไก่บ่ไก่บินตกนี่พะนะเพิ่นว่า
มื้อนี้เพิ่นมานำบ่ เอาเผยสมนายเพิ่นเบิ่งแหน่คนใด
อืม
ซี้กันน่ะซี้กันน่ะ
เออ
เปิดหน้าต่างเขาออกมาดูเปิดประตูให้เอาเบิ่งโอ้
ซี้กันน่ะ เออ คนใดคนใดน้ำหวานบอกกันน่ะ
หมาฟูฟูบ่นะ
โอ้หมอตามบ่
จ้าอีกอะไรคือฟูฟูเพิ่นล่ะ
โอ้ โอ
ไม่รักฟูฟู
้ตามเนาะนั่นล่ะพี่น้องบ้านนี้ก็อย่าถามเด้อบ้านนี้มาคิดอะไรก็ถาม เออว่าถ้าสาวเสื้อแดงมีแฟนไป นี่แหละแฟนเพิ่นก็ สุดหล่อพี่น้อง
ผมมาละ
เจ้าสายาเขาฟูฟู
สายยาฟูฟู
เออ
มามาพี่น้องมา
มากินน้องกันครับผม
คนหน่อยๆเนี่ยกินบักหลาย
แต่ว่ามื้อนี้ก็เฮ็ดก็ถือว่าก็บ่เฮ็ดโดนพี่น้องเฮาก็มา พอดีคะแนนมีไม้มีหยังเนาะลุงกรเนาะ
ครับ
บัดนี้ก็ตีปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บลูกเต้ามาเฮ็ดซอยพอดีก็เป็นเฮ็ด
ซอยลูกซอยเต้าซอยบ่ซอย
ลุงกรเฮ็ดนี่ก็สิหลายมื้ออยู่พี่น้อง <coughs> แม่ลูกเต้ามามื้อนี้ก็ว่าเฮ็ดซอยกันให้มันแล้วซะเนี่ยต่อตามว่าเฮ็ดรถพ่อตะปูมาโลดพะนะว่า เฮ็ดหม้องคอกเฟียงคอกงวกเฮ็ดแล้ว
ตามก็บอกตัวเอาหอกมากินลูก
ต้องหวังครับ
บ่หอก มันเอ็ดว่างานแม่เป็นง้อมองงองแงงมันนะ เรื่องหมดเนี่ย
มดขึ้นครับ
เอาไปนี่จะให้หมดขึ้นเอาไปเคาะออกลูกเอาไปเคาะออก
พอไปนวดที่บ้านเลยเป็นแบบนี้
ยืดยืดมันถึงเด้อดิเด้อ
ครับผม
เอาเฮ็ดเป็นเมียบ่มีแนวเป็กติกินจังซี่ต้องมีแนวเป็กดิลูกมีแนวเป็กบ่นั่น
นี่ตัว
นี่ครับ
เอากินซะแม่มันสิก็มันกินข้าวก่อนสิแม่นบ่ล่ะ
งานตัว
เป็กให้พี่ให้น้องเอิ้นพี่ให้น้องมากินแซ่บๆตัว <coughs> เฮากินกินโลดกินเฮากินเพราะเป็นยากระใสเฮาบ่ได้กินให้มันนั่น
ใจมันหอดกระสิน
เดี๋ยวมันออกกสินเดี๋ยวนี้มันอยู่กับใสอยู่
มันหอดกระใส
เอาว่าโกบลาใส่ใครเขานี่
<laughs>
มันหอดกระสินมันเลยมาสะเด้
นะครับ
พระเพิ่นว่าเรียกเกินมาสะนะเพิ่นว่า
ครับผม เนี่ยครับไม่เห็น
ขอโทษครับผม
ของประกอบเนี่ยมา เตรียมมัน หมองเฟี้ยงครับ
เอายกเลยต่อยกเลยไอ้พอก่อนมึงจะโบกไง
พอจะบัวบ้าน
มามาเขา
มาเลยครับตา
ฮะ เออ เอาสร้างมาตั้งแต่สารคามบุญมาเฮ็ดไอ้ สร้างมาแตะนอกเลย แม่งเลยนี่
โอ้ยบ้านเขาบ้านเต็งว่าขาดพอมัน
อืม
จะไล่
พอเป็นตัดไป
บอกเขียวมากเขียวไปท่านมากเขียวอยู่นี่
สิบพุ่น
อืม
มันจะซื้อก็มู วันหลัง นั่นวันปล่อยเลย
อืม
แต่ว่าเขาต้องเห็นมันสุกแล้วจังปล่อย
เดี๋ยว
อืม
เอา
ไปให้ไป
ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามหน่อยครับทีมงานเซียนอีสานนำ
ครับ
ครับผม
ว่าสิพาพี่พาน้องหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่ง หาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องชมกัน
ติดตามไปเลยครับ
ติดตามไปเรื่อย มื้อนี้ คือว่าเฮาอ่า ไม่เฮ็ดคอกเฟี้ยงลุงก่อน
แม่นครับผม
ให้มันเรียบร้อยเพราะคันบ่เฮ็ด มันเสีย
บ่เรียบร้อยครับ
ครับ
อัน อันเพียงมีอันขายหยังได้ครับ
แม่นครับผมเอา
มันอยู่ใกล้ถนน
กินแล้วเฮาสิไปเฮ็ดแนวใหม่ไปเฮ็ดหยังก็ ติดตามในคลิปต่อๆไป
ครับผม
สำหรับคลิปนี้เซียนอีสานก็สิขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ